เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคกลยุทธ์แล้วก็ตลาดอนุพันธ์ประจำวันที่ 9 สิงหาคม 2554 นะคะ เริ่มต้นกันในส่วนของเทคนิคก่อนนะคะ ก็ เรื่องของเซ็ตเนี่ยมองว่าปิดปรับตัวลดลงนะคะ ประกอบกับ indicator ทุกตัวเนี่ยยังให้สัญญาณลบนะคะ แต่ว่า MACD สามารถปิดเหนือเส้น Zero Line ได้นะคะ จึงทำให้ SET Index มีแนวโน้มเป็น sideway อยู่นะคะ ในระยะสั้นเนี่ยเรามองแนวต้านที่ 1,087 ถึง 1,095 นะคะ แนวรับอยู่ที่ 1,070 ถึง 1,059 จุด คำแนะนำยังคงเป็นซื้อเก็งกำไรอยู่นะคะ หุ้นที่เลือกเข้ามานะคะ4ตัววันนี้ตัวจูบิลี่นะคะ ปิดที่ 13.90 บาทนะคะทำจุดสูงสุดใหม่แล้วก็แท่งเทียนมีสีขาวพร้อม volume หนุนนะคะ ประกอบกับ indicator ทุกตัวให้ค่าสัญญาณบวก แนวโน้มเป็นขาขึ้น เราแนะนำซื้อนะคะ แนวต้านอยู่ที่ 14.80 บาทถึง 15 บาท แนวรับอยู่ที่ 13.70 บาทถึง 13.50 บาทนะคะ cut loss หากราคาปิดต่ำกว่า 13.30 บาทค่ะ ตัวที่2นะคะเซนเทลปิดที่ 11.50 บาทนะคะ ตัวนี้ MACD ให้สัญญาณเป็นบวก แล้วก็ปิดเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นนะคะ แนวโน้มเป็นขาขึ้นเช่นกันนะคะ แนะนำซื้อแนวต้านอยู่ที่ 12.10 บาทถึง 12.50 บาทนะคะ แนวรับอยู่ที่ 11.30 บาทถึง 11.10 บาท cut loss หากปิดต่ำกว่า 11 บาทนะคะ ตัวที่3นะคะ BCP นะคะ ปิด 23.30 บาท แท่งเทียนมีสีขาว ประกอบกับ RSI ให้สัญญาณเป็นบวก แล้วก็แนวโน้มเป็นขาขึ้นนะคะ แนะนำซื้อเช่นเดียวกันนะคะ แนวต้านอยู่ที่ 23.80 บาทถึง 24.90 บาท แนวรับอยู่ที่ 23 บาทถึง 22.80 บาท แล้วก็ cut loss หากปิดต่ำกว่าระดับ 22.60 บาทนะคะตัวสุดท้ายนะคะ BJC ปิดที่ 22.60 บาทนะคะ แท่งเทียนมีสีขาวประกอบกับ indicator ทุกตัวให้สัญญาณเป็นบวก แนวโน้มเป็นขาขึ้นนะคะ แนะนำซื้อแนวต้านที่ 23.50 บาทถึง 24.90 บาท แนวรับอยู่ที่ 22.40 บาทถึง 22.20 บาทนะคะ cut loss หากปิดต่ำกว่า 22 บาทค่ะ ในส่วนของภาพรวมตลาดนะคะ ก็แนวโน้มตลาดหุ้นบ้านเราในระยะสั้นช่วงนี้ยังคงได้รับแรงกดดันจากปัจจัยภายนอกที่ยังคงปกคลุมตลาดอยู่นะคะ ท่ามกลางแรงกดดันเรื่องความกังวลที่มีต่อภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ โดยเมื่อวานนี้ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยยังคงปิดปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะคะ โดยปิดลบไป 634.76 จุดนะคะ ความวิตกกังวลเนี่ยยังคงมีมากหลังจากที่สหรัฐเนี่ยถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือลงจากระดับ Triple A ลงมาเป็น Double A บวกนะคะ แล้วก็ยังคงประกอบกับปัญหาที่มีอยู่ทางฝ้ากฝั่งยุโรปด้วยนะคะ ปัญหาหนี้สินที่เกิดขึ้นเนี่ย ในขณะที่เมื่อวานนี้ใน ช่วงบ่ายที่มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับการเข้าซื้อที่ ECB เข้ามาซื้อพันธบัตรของอิตาลีแล้วก็สเปนเนี่ย ได้ช่วยประคองตลาดได้ระดับหนึ่งแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยนักลงทุนก็ กลับมามีความวิตกกังวลอีกครั้งหนึ่งว่าการเข้าไปซื้อตรงนี้เนี่ยยังอาจจะอยู่ในปริมาณที่ไม่เพียงพอที่จะเข้ามาช่วยการแก้ไขวิกฤตหนี้ ทางด้านยุโรปหรือว่ายูโรโซนได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ ใน2ภูมิภาคทั้งสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยยังคงเป็นปัจจัยหนักที่กดดันภาพรวมของการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะรวมไปถึงตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะซึ่งถ้าจะมองจากปัจจัยภายในของเราเองเนี่ยถือว่าค่อนข้างทรงตัวในแดนบวกนะคะแต่ว่า ก็มองว่าน่าจะยังคงไม่มีกำลังมากพอที่จะไป ต้านทานแรงกดดันที่มีจากภายนอกได้นะคะเพราะฉะนั้น SET Index ของเราก็ยังคงอยู่ในแนวโน้มขาลงอยู่นะคะต่างชาติยังคงขายสุทธิบ้านเราอย่างต่อเนื่องนะคะเมื่อวานนี้เป็นวันที่2ที่ขายออกมาในปริมาณที่ค่อนข้างมากนะคะโดยขายออกมาอยู่ที่ 5,327 ล้านบาท ต่อเนื่องเป็นวันที่2จากเมื่อวันแรกที่ขายไป 6,000 กว่าล้านบาทนะคะก็ถือว่าค่อนข้างมากถ้านับจาก ในรอบนี้ที่กลับเข้ามาซื้อหลังเลือกตั้งเนี่ยก็คือซื้อสะสมประมาณ 50,000 ล้านบาทนะคะตอนนี้ขายออกไป2วันก็คือประมาณ 10,000 ล้านบาทแล้วนะคะก็ยังเหลือพอที่จะขายถ้าภาพโดยรวมยังคงไม่ค่อยดี มองว่าเซตรอบนี้ของเราเนี่ย ถ้าความวิตกกังวลมีค่อนข้างมากเนี่ยอาจจะอ่อนตัวลงไปได้ถึงระดับ 1,025 ถึง 1,000 จุดนะคะเราก็ยังมองว่า 1,000 จุดน่าจะเป็นระดับที่ยังคงรับอยู่นะคะสำหรับรอบนี้แนวรับสำคัญอันแรกนะคะก็คือที่แถวๆ 1,050 จุดนะคะสถานการณ์ภายนอกที่ดูค่อนข้างย่ำแย่เนี่ยทำให้เรามองว่าน่าจะ wait and see ไปก่อนนะคะรอ หุ้นลงสะเด็ดน้ำก่อนนะคะซึ่ง หุ้นที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยเราก็คงพอร์ตระยะสั้นของเราที่0 ถึง 25% ไว้เหมือนเดิมนะคะหุ้นที่ถืออยู่ในพอร์ตก็ถือต่อนะคะตัว Major BGH แล้วก็ Home Pro ไม่มีหุ้นปรับเข้าปรับออกนะคะในวันนี้ ในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะเริ่มต้นในส่วนของ Set 50 Index Future นะคะ ก็เราแนะนำให้เข้าเก็งกำไร short ในช่วงดีดกลับนะคะแต่ว่าไม่ผ่าน757จุดนะคะมองแนวโน้มตลาดคิดว่าน่าจะผันผวนอยู่ในทิศทางอ่อนตัวลงต่อนะคะก่อนการประชุมเฟดนะคะเมื่อวานนี้เนี่ย basis ปรับแคบลงมาอยู่ที่ลบ 3.81 จุดนะคะพร้อมกับเห็นตัว Set 50 S50U11 เนี่ยดีดกลับมาปิดทรงตัวนะคะแต่ว่าเรายังมองว่าแรงกดดันภายนอกที่ปกคลุมตลาดอยู่น่าจะมีผลค่อนข้างมากนะคะทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยดิ่งลงตลาดหุ้นไทยหรือว่า SET 50 ของบ้านเราเนี่ยน่าจะเปิดดิ่งลงตามเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้น มองว่า S50U11 เนี่ยจะมีการแกว่งตัวผันผวนค่อนข้างมากท่ามกลางบรรยากาศการลงทุนที่อิงทางลบต่อไปนะคะแนะนำว่าให้ทยอยทำกำไร short ออกไปบางส่วนนะคะแล้วก็ส่วนสถานะใหม่อาจจะรอดีดกลับแล้วก็เก็งกำไร short โดยตัดขาดทุนเหนือ757จุดนะคะ ในส่วนของ Single Stock Future นะคะ 3 ตัวเดิมที่เราแนะนำตั้งแต่เมื่อวานนี้เราคงไว้หมดนะคะ ตัว IRPC U11 เทรนยังเป็น Sideway Down นะคะ ปิดบวกได้เล็กน้อยแล้วก็มีแท่งเทียนเป็นสีขาวนะคะ แต่ว่า indicator ทุกตัวเนี่ยให้ค่าสัญญาณลบ แล้วก็ MACD ปิดต่ำกว่า Zero Line นะคะ ต่อเนื่องโดยมีโอกาสอ่อนตัวลงอีกรอบหลังจากจบข่าวเรื่องการประกาศงบไปเรียบร้อยนะคะ ก็ยังคงแนะนำ short ต่อโดยตัดขาดทุนเหนือระดับ 5.50 บาทนะคะ ITD U11 ตัวนี้เรามองเป็นเทรนด์ sideway up นะคะ เราคงสถานะ long เหมือนเดิม แล้วก็รอทำกำไรในช่วงดีดตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเรายังคงคาดหวังแรงบวกรับโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าจากภาครัฐแม้เทคนิคยังอ่อนแออยู่นะคะ ให้ตัดขาดทุนที่ต่ำกว่า 4.10 บาทนะคะ ตัวที่ 3 นะคะ PTEPU11 นะคะ ก็มองเป็นเทรนด์ sideway down นะคะ ปรับตัวลงต่อแล้วก็ indicator ทุกตัวให้ค่าสัญญาณลบนะคะ ประกอบกับภาพรวมตลาดที่ยังอิงทางลง แล้วก็ราคาน้ำมันในตลาดโลกดิ่งลงค่อนข้างหนักนะคะ โดยเมื่อวานนี้ก็ ราคาน้ำมันดิบที่ NYMEX เนี่ยปิดดิ่งลงกว่า 5.57 ดอลลาร์นะคะ หรือประมาณ 6.41% นะคะ ปิดที่ 81.31 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ก็คิดว่าเป็นปัจจัยที่อิงทางลงสำหรับ หุ้นกลุ่มน้ำมันนะคะ แนะนำทยอยทำกำไร short นะคะ ตัดขาดทุนที่ 175 บาทค่ะ ในส่วนของ Gold Future กับ Silver Future นะคะ ก็สำหรับในส่วนของ Gold Future เราแนะนำเก็งกำไร long GFQ11 ต่อนะคะ โดยตัดขาดทุนต่ำกว่า 23,500 บาทนะคะ แนวโน้มยังคงมองว่าความกังวลจากภายนอกจะผลักดันราคาทองให้อิงทางบวกได้ต่อนะคะ ในขณะที่เทคนิคยังอิงแนวโน้มเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ โดยมีแนวต้านของ GFQ11 หรือ GF10Q11 มีแนวต้านอยู่ที่ 24,500 ถึง 24,600 บาทนะคะ แนวรับอยู่ที่ 24,150 ถึง 24,000 บาทค่ะ ในส่วนของ Silver Future นะคะ เราก็แนะนำเก็งกำไร long SVQ11 ต่อนะคะ โดยตัดขาดทุนที่ต่ำกว่า 1,200 บาทนะคะ แนวโน้มยังคงน่าจะปรับขึ้นนะคะ เทคนิคมองแนวโน้มเป็น sideway นะคะ ก็ตัวแนวต้านแนวรับของ SVQ11 เนี่ยต้านที่ 1,220 ถึง 1,240 นะคะ รับอยู่ที่ 1,180 ถึง 1,162 บาทค่ะ สุดท้ายนะคะในส่วนของออปชันนะคะ เรามองเรื่องของตัวภาพโดยรวมของตลาดเนี่ยค่อนข้างอิงทางอ่อนตัวลงต่อนะคะ สะท้อนได้ จากสัดส่วนหรืออัตราส่วนของ Put Call Volume นะคะที่เพิ่มขึ้นมาที่ 2.54 นะคะ ในส่วนของ Put Call OI ก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ มาที่ 1.27 นะคะ เพราะฉะนั้น ก็มองว่าภาพโดยรวมยังคงอิงทางด้านขาลงต่อนะคะ ถ้า Set 50 มีการ rebound ขึ้นมาเนี่ยก็อาจให้หาจังหวะปิด short put สัญญาเดือนกันยาที่ราคาใช้สิทธิ์ 800 ไปก่อนนะคะ สถานะใหม่เนี่ยเราให้เก็งกำไรตัว long put นะคะ สัญญาเดือนกันยาที่ราคาใช้สิทธิ์ 750 ถึง 760 จุดค่ะ ปิดการประชุมในส่วนของเทคนิคกลยุทธ์แล้วก็ตลาดอนุพันธ์ค่ะ